Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Envi Topics กับผมpthansatithครับ วันนี้ก็ขอต่อเนื่องนะครับกับสิ่งที่ ทาง อี พี ก่อนเราพูดถึงเรื่องการทำโมเดลธุรกิจอาหารแบบยั่งยืนใช่ไหมอายิโนโมโตะใช่ไหมครับ ผมให้โอกาสบริษัทนี้เพิ่มนะครับ ไม่ใช่บริษัทนี้บริษัทในกลุ่ม agriculture food อะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำอ้อยนั่นเอง ก็เป็นเหมือนเดิมครับหัวข้อจากไทยรัฐนะครับ Future Perfect เหมือนเดิมนะ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ที เอช นะครับ ถอดรหัสโมเดลทำไร่อ้อย บน หลักเกษตรสมัยใหม่นะชื่อมาดูแฟนซีเนาะเกษตรสมัยใหม่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นบทความที่ลงไว้วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมอัดเนี่ยวันที่ เก้า มีนาคมนะครับ อ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เพราะน้ำตาลทรายที่ผลิตจากอ้อยถือเป็นวัสดุเป็นวัตถุดิบต้นทางที่สำคัญของหลายภาคอุตสาหกรรม แต่ด้วยวิถีชีวิตของชาวไร่อ้อยมีการทำเกษตรแบบดั้งเดิมมายาวนาน อย่างการเผาใบอ้อยเพื่อความสะดวกในการตัดอ้อยและหาแรงงานได้ง่ายกว่า ขออีกทีหนึ่ง การอย่าง แบบดั้งเดิมใช่ไหม การเผาใบอ้อยเพื่อความสะดวกในการตัดอ้อย และหาแรงงานได้ง่ายกว่า แรงงานเกี่ยวยังไงนะ เออการเผาไร่อ้อยเนี่ยการเคลียร์เคลียร์พื้นที่แล้วก็กำจัดพวกขยะทางการเกษตรได้ได้สะดวกอันนี้เข้าใจนะ หาแรงงานง่ายอืมซึ่งอาจจะหมายถึงว่าแบบไม่ต้องใช้แรงงานเยอะมั้งในการแบบเคลียร์พื้นที่ทำทำไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เอ่อนเอ่อนำมาซึ่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม กลุ่มมิตรผลในฐานะผู้ประกอบการในภาคอุตสาหภาคเกษตรอุตสาหกรรมที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเพื่อสร้างความยั่งยืนให้แก่ทุกภาคส่วนได้ส่งเสริมเกษตรกรในการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำธุรกิจการทำเกษตร <laughs> ธุรกิจมาไง การทำเกษตรแบบดั้งเดิมก็คือเปลี่ยนจากการทำแบบเดิมๆเนี่ยมาสู่การเกษตรแบบยั่งยืนด้วยแนวคิดมิตรผลโมเดล Modern Farm โมเดลการทำไร่อ้อยด้วยหลักเกษตรสมัยใหม่ ที่พัฒนาโดยกลุ่มมิตรผลเมื่อสิบปีที่แล้วโอ้โหสิบปีที่แล้วนี่ ไม่ใหม่แล้วมั้งครับเนี่ย เป็นองค์ความรู้และทักษะในการบริหารจัดการไร่อ้อยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำรวมถึงเทคโนโลยีสนับสนุนการทำไร่อ้อยที่ทันสมัยด้วยการด้วยความมุ่งหวังเพื่อช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคเกษตรไทยทั้งการทั้งปัญหาการขาดแคลนแรงงานการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ปัญหาอ้อยไฟไหม้รวมถึงการช่วยลดต้นทุนให้กับชาวไร่อ้อย เอ่อ เพิ่มผลผลิตต่อพื้นที่พร้อมยกระดับคุณภาพและปริมาณของผลผลิต ซึ่งนับเป็นเครื่องที่เป็นเรื่องที่ท้าทายในการที่จะเปลี่ยนแนวทางการทำไร่อ้อยแบบดั้งเดิมของเกษตรกรที่สืบทอดวิถีกันมาอย่างยาวนาน คุณไพบูลย์ ท่านนี้นะฮะ คุณไพบูลย์ประภาธโร รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานอ้อยกลุ่มมิตรผลกล่าวว่าเราเชื่อว่าแนวคิดและองค์ความรู้ในการทำเกษตรสมัยใหม่ที่เน้นการบูรณาการเทคโนโลยีร่วมกันกับการใช้เครื่องจักรตั้งแต่การกำหนดระยะระยะแปลงปลูก การเก็บเกี่ยวอ้อยสดด้วยรถตัด ไปจนถึงการใช้ประโยชน์จากใบอ้อยที่สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าชีวมวล รวมทั้งการบริหารจัดการไร่และน้ำอย่างเป็นระบบจะช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างยั่งยืนแต่การจะนำโมเดลเกษตรสมัยใหม่มาให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยปฏิบัติจริงไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นไงเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทาย ที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตวิถีการทำเกษตรแบบดั้งเดิม ที่ทำกันมาอย่างยาวนานต้องอาศัยความตั้งใจและมุ่งมั่นผ่านการทดลอง ทดลองจากไหนผมชอบเติมคำนะ ผ่านการและมุ่งมั่นผ่านการลงมือทำจริงในแปลงสาธิตเพื่อโชว์ผลลัพธ์การปลูกอ้อยอย่างมีประสิทธิภาพได้ผลผลิตอ้อยคุณภาพดีสดสะอาด เพื่อให้เกษตรกรเข้าใจถึงความแนวคิดนี้อย่างแท้จริงพร้อมเดินหน้าส่งเสริมองค์ความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิมีการรวมกลุ่มของเกษตรกรชาวไร่อ้อยนำโดยคุณพิมล ท่านนี้เลยป่ะคุณพิมลสุภาพเพชรประธานกลุ่มหนองแซงโมเดลที่ได้นำโมเดลมิตรผลโมเดลฟาร์มมาปรับใช้ในชุมชนโดยคุณพิมลเล่าว่าในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจอปัญหาหนักที่สุดคือเรื่องการขาดแคลนแรงงานคนในชุมชนก็ต่างคนต่างทำไร่ของตัวเองเราจึงมารวมกลุ่มกันโดยมีกลุ่มมิตรผลเข้ามาให้ความรู้และแนะแนวทางการทำไร่อ้อยสมัยใหม่ นำเครื่องจักรทางการเกษตรมาใช้ทดแทนการขาดแคลนแรงงานเราจึงนำเครื่องจักรจากเจ้าของไร่ในชุมชนหนองแซง มาร่วมกัน และแบ่งกันใช้ แบ่งกันใช้แบ่งกันรับเหมาให้เหมาะสมกับหน้างานในแต่ละไร่ช่วยทุ่นแรงงานและระยะเวลาในการทำงานลดต้นทุนทำให้มีเวลาในการบำรุงรักษาอ้อยมากขึ้น เพิ่มผลผลิตเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพให้ผลผลิตมากไปกว่าเรื่องของเครื่องจักรนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนเรื่องระบบน้ำและไฟฟ้า โดยนำโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ในไร่ช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้นผลลัพธ์ที่ได้จากการปรับวิธีคิด ทำให้เห็นชัดที่สุดก็คือชุมชนไม่มีการเผาอ้อยส่งผลดีให้หน้าดินไม่เสียหายไม่กระทบสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแถมเพิ่มรายได้โดยนำใบอ้อยส่งขายให้โรงงานไปทำไฟฟ้าชีวมวลได้อีกด้วย นอกจากนี้สำหรับเกษตรรายเล็กที่ตัดอ้อยด้วยแรงงานคน กลุ่มมิตรผลได้จัดตั้งสถานีขนถ่ายย่อยในชุมชนเพื่ออำนวยความสะดวก โดยเกษตรกรไม่ต้องนำอ้อยมาส่งเองถึงโรงงาน ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งได้อีกทางหนึ่ง เฮ้ย นี่ไงมันมีคนทำเห็นไหมผมบอกแล้วนะ เนี่ยมีมีคนมารับส่งเลยนะ คืออันนี้เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นระบบของอะไรเป็นไร่ในในสัญญา contract ของมิตรผลกรุ๊ปเขาอะเนาะเอ่อชาวไร่ที่ที่อยู่ในอยู่ในสัญญาเขาเนี่ยก็แบบมีรถมารับส่งนะครับ รถมิตรผลมารับวัสดุเกษตรเอาไปทำเป็นแบบไฟฟ้าชีวมวลใช่ไหมอืมมันทำได้นะเห็นไหมสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาทำกันมานานแล้วนะเอ่อการนำใบอ้อยมาเป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าชีวมวลนับเป็นการเปลี่ยนของเหลือทิ้งในภาคการเกษตรให้มีคุณค่าและยังช่วยลดการเผาอ้อยที่เกิดที่ก่อให้เกิดมลพิษโดยกลุ่มมิตรผลเปิดรับซื้อใบอ้อยจากเกษตรกรมากกว่าเจ็ดปีรวมปริมาณใบอ้อยใบอ้อยที่รับซื้อทั้งสิ้นกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรไปแล้วกว่าพันล้านบาทโอ้ยเลยเหรอโอ้โหคือ <laughs> แต่มันก็มีความแบบว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำมาเจ็ดปีแล้วเนี่ยปัญหาไร่ปัญหาแบบฝุ่นมันยังอยู่เลยไงแต่อันนี้ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าไร่ที่อยู่ในคอนแทคของมิตรผลนะเขาอาจจะแบบไม่ได้เยอะไงเพราะว่ามันไม่ได้แบบทุกทุกไร่เนาะแล้วก็อย่างที่ อี พี ก่อนๆนะสองใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับไปย้อนฟังได้ก็จะสังเกตว่าฝุ่นที่มาจากไร่อ้อยหรือพวกไร่ข้าวโพดอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะนะครับอืมมันมันไม่ได้เยอะขนาดที่ที่เป็นในสำคัญขนาดนั้นนะฮะก็ก็เป็นแค่อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่นเนาะด้านตัวแทนนักวิชาการดอกเตอร์บรรทูลเศรษฐศิโรจน์กรรมกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดเผยมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราเห็นตัวอย่างที่ดีของภาคเอกชนที่เข้ามาสนับสนุนและปรับเปลี่ยนการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรแบบไม่เผาโดยนำมาเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าลำพังภาครัฐฝ่ายเดียวมีข้อจำกัดในแง่ของงบประมาณกำลังคนเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องการความร่วมมือจากภาคเอกชนภาคชุมชนองค์องค์กรภาคประชาสังคมรวมทั้งภาควิชาการสถาบันการศึกษาการที่กลุ่มมิตรผลสร้างองค์ความรู้อย่างมิตรผลโมเดิร์นฟาร์มขึ้นขึ้นมาซึ่งเป็นการทำการเกษตรแบบคาร์บอนต่ำนอกจากจะช่วยลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ผลผลิตทางการเกษตรไม่ถูกกีดกันด้านด้านการค้าอ๋อก็คือถ้าเกิดแบบเผาอย่างเงี้ยก็บางบริษัทก็อาจจะไม่รับเนาะซึ่งเป็นประโยชน์และสามารถตอบโจทย์วิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน การเดินทางกว่า สิบ ปีของแนวคิดมิตรผลโมเดิร์นฟาร์มโดยกลุ่มมิตรผลในฐานะผู้นำด้านการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรมเกษตรของประเทศไทยนับเป็นความมุ่งมั่นและตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงเกษตรดั้งเดิมสู่วิถีเกษตรแบบยั่งยืนผ่านโมเดลการทำเกษตรสมัยใหม่ที่ทำได้จริงได้ผลผลิตเป็นอ้อยสดสะอาดงดงาม งดงามงดเผาและสร้างพลังงานทดแทนจากวัสดุเหลือทิ้งในภาคเกษตร พร้อมความพร้อมสร้างความยั่งยืนให้แก่คุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อร่วมขับเคลื่อนภาคเกษตรไทยให้ก้าวไกลทัดเทียมระดับสากล จบนะโอเค ก็อย่างที่บอกนะว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับถ้าทำมาหลายปีแล้วนะสิบปีเจ็ดปีเนี่ยนะฮะแต่ว่า ผมก็ไม่รู้จริงๆนะว่าปัญหาหน้างานของ การทำเกษตร ที่ไม่ได้อยู่ในคอนแทคหรือไม่ได้อยู่ในไม่ได้เข้าร่วมโมเดลนี้นะครับเขาเขาติดปัญหาอะไรทำไมถึงไม่มาร่วมกันอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะไม่มีเครื่องไม่มีงบประมาณพอจะไปซื้อพวกเครื่องไม้เครื่องมือ เอ่อเครื่องจักรอย่างที่เขาบอกเนี่ยเก็บมงเก็บมือแล้วก็ไม่ได้มี resource ไม่ได้มีคนเข้ามารับซื้อถึงที่อะไรประมาณนี้ ก็ทำให้แบบ หรืออะไรเออทำให้มันลำบากแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการถูกกีดกันให้เข้าร่วมด้วยมั้งผมผมอาจจะมีก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจนะผมผมไม่แน่ใจคือถ้าเกิดว่าผม เอ่อไม่ได้ส่งอ้อยให้กับมิตรผลอย่างเงี้ยผมสามารถเข้าด้วยได้ไหม อืมตรงเนี้ยก็ว่าไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นบริษัทเอกชนใช่ไหมภาครัฐบาลก็ควรจะเข้ามาแบบบูรณาการเรื่องนี้นะเข้ามาแบบ ช่วยประสานงานอะว่าแบบเออคุณรับได้ไหมรับเศษวัสดุตรงส่วนนี้ไปได้ไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอย่างที่บอกมันมันไม่ได้มันมันเป็นมันมีมูลค่านะพวกของตรงนี้เพราะว่ามันเอาไปทำไอ้พวกไฟฟ้าได้ไงถูกไหมครับ เออแต่ก็นั่นแหละผมไม่รู้จริงๆว่าหน้างานมีข้อจำกัดอะไรนะครับทำให้ มีเศษวัสดุอยู่ประมาณนึงที่ไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ถูกเผาทิ้งไปแบบไม่ได้ประโยชน์นะครับนอกจากจะเกิดฝุ่นเกิดมลพิษทางอากาศแล้วก็ ก็สูญเสียมูลค่าไปด้วยนะเอาไปขายดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าหน้างานปัญหาเป็นยังไงนะครับก็ คือเห็นตัวอย่างว่ามีจริงทำได้จริงแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่หน้างานอันนี้ผมไม่รู้จริงๆถ้าใครมี เอ่อมีอินไซต์นะครับมีความมีประสบการณ์ตรงเนี่ยก็สามารถมาเล่ากันได้นะอันนี้ผมรู้สึก เอ่อคือมันทำได้ทางทฤษฎีอะแล้วก็มีทำจริงบ้างแล้วบนโมเดลแบบนี้นะแต่ว่าหน้างานจริงพูดจะพูดหน้างานอีกรอบนะ ของจริงอ่ะมันติดอะไรอันนี้ผมไม่ทราบจริงนะครับผมไม่ทราบจริงก็ฝากด้วยนะใครที่มีความความรู้ตรงนี้มีประสบการณ์ก็ฝากมาบอกผมหน่อยนะถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่า เอ่ออย่างที่บอกครับไร่มันไม่ได้อยู่ติดติดกันแล้วก็ มันคงจะมีปัญหาเรื่องโลจิสติกด้วยแหละแบบไม่มีคนมารับอะไรประมาณนี้ผมผมเดาๆนะ ก็ น่าจะเป็นปัญหาประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันขายได้ไม่ไม่มูลค่าไม่เยอะไงแต่ว่าเขาต้องเสียเงินค่าขนนะ ไปเหมือนเราเงี้ยครับเราเก็บของเคลียร์บ้านใช่ไหม เรามีกระดาษลังเราจะเอาไปขายก็ได้แต่ว่าถ้าเราต้องแบกไปขายที่โรงรับซื้อของเก่าอะไรเงี้ยเนาะหนึ่งก็คือเขาอาจจะไม่รับสองก็คืออาจจะรับราคาที่ถูกมากๆก็อาจจะไม่คุ้มกับค่าขนส่งไปนะก็งั้นทิ้งไปเลยดีกว่าประมาณเนี้ยถ้าไปในมุมการเกษตรคือเผาทิ้งไปเลยละกันง่ายดีนะ ประมาณนี้ผมผมเดาประมาณนี้นะครับก็ถ้าใคร พูดครั้งที่สี่ ใครมีความรู้ก็มาแชร์กันได้นะนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสั้นมากเลยอะบทความนี้นะครับคือต้องบอกว่าช่วงนี้ผมจะอัดสต็อกทิ้งไว้นะเพราะว่าช่วงในอนาคตอีกไม่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยผมน่าจะยุ่งนะครับก็เลยคิดว่าต้องต้องทำสต็อกเก็บไว้นะครับก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยถ้าเกิดว่า คลิปมันอาจจะไม่ได้อัปเดตนะครับหัวข้อที่นำมาเล่าอาจจะไม่ได้อัปเดตมากอาจจะเป็นหัวข้อเก่าๆนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อม รอบๆตัวคุณ